ขึ้นแบบเมื่อกี้นะนิดเดียวนะ
คือน้ำมันสกปรกมากเลยอะ
อ่าแล้วชิ เจ๋งมาก
โอ
น้ำสกปรก้มากเลย
นี่
อ่าพี่น็อตระเบิดทราย
อะ เละ
เอายัง
นี่ค่ะตัวเตออนค่ะ โอ้เสียงเพราะมากเลยตุน
มองไว้นะ มองจุดตกไว้นะ ลูกไปทางไหน เยี่ยม เยี่ยม
โอ้เก่งมาก
เอาดูจุดตกไว้ดูนะ ดูนะ ลูกวิ่งไปทางไหนนะ
โอ้สวย ถ้าให้ปิดอะทะลุอะ
เก่งมาก
<laughs>
เก่งไปไหนเป็นไทย
จะตีไปหาธงแต่มันตีผิด
วิน ต้อง อืม
โอ้โห เสียงเพราะมาก โอ้โหหล่อจัด
โอ้โหขึ้นไปได้
เนี่ยเย่แล้วดวงแล้วดวงอย่างเชียร์เย่อยู่นู่นเก่งมากซานซานสุดยอดลูก
อ่ะปะ
อือหือ
เดี๋ยวยังเห็นเลยนะ
โอ้โหสวยมาก
เยี่ยม ก่อนเหยียบเข้ามา
โอเค เยี่ยมมากค่ะ
โอ้สวยมากค่ะ โอ้โหโอ้โห ชนธงเลย
เยี่ยมยืนให้อยู่ลูกยืนให้อยู่ทางมันดีมากดีมาก
เออเก่งมากพี่น็อตเยี่ยมเลยนะคะเก่งมากค่ะ
โดนให้โดนหลังทรายแล้วตีแรงๆ
ไอ้ทรายตรงนี้มันแข็ง
นิดนึงหลังทรายนิดนึงแล้วแรงแรง สวยมาก ตีมือหน่อย เข้ามา
ขึ้น
ถูกต้อง จบสวิงค้าง ปาขาให้ดีหมุนลำตัวตี โอเค สวยเรียบๆออกไป จินตนาการว่าเป็นพัตเตอร์ อย่างเงยนะ โอเค
คุณเล็งมาทางนี้ดิคุณเล็ง คุณเล็งมาทางนี้ดิอ่าแล้วปล่อยมา โอ้โหโชคดีโคตรอ่ะไม่งั้นเลิกเล่นเลยเนี่ย
โอ้โห เก่งมากอ่ะอือหือ
อ่าของขวัญสูงไป ไม่ต้องกระแทกตีผ่านเลย ไปเลยครับ อ่ะอีกทีหนึ่ง
Thank you.
นิดเดียวเยอะไปสูงไปอยู่ยังสูงไปอยู่ขึ้นนิดเดียว อ่า มา
น็อต น็อต
น็อตมาเร็ว
น้องน็อตมานี่แล้ว
น็อตลูก